Dictation น้องใบเตย Level 1 Standard นะคะ เพิ่ม 4 เพิ่ม 1
1
หุ้นส่วนของ 1 คืออะไรคะ
4
ปัดลง พร้อมกันแบบนั้นแหละ มั่นใจหนูปัดเลย เพิ่มอีก 4 เซตศูนย์ได้เท่าไหร่
9
เซตศูนย์แค่นี้พอ โอเค 9 ตอบ 9 ต่อไปเพิ่ม 9 ลด 5 เพิ่ม 1
2
หุ้นส่วนของ 1 คืออะไรคะ ปัดไปเมื่อกี้ หุ้นส่วนของ 1 คืออะไร
4
ใช่ ข้างบน 1 เมตร ข้างล่าง 4 เมตร ตอบเลยค่ะ เซตศูนย์ด้วย
5
5 ถูกต้อง ต่อไปเพิ่ม 3 เพิ่ม 1 เพิ่มอีก 1 เหมือนเมื่อกี้เลย ปัดเหมือนเมื่อกี้
4
ใช่ ปัดลงมา ปัดลงพร้อมกัน ตอบเท่าไหร่ ถูกต้อง ต่อมาข้อนี้ ขยับมาฝั่งนี้เพิ่ม 8 ลด 5 ต่อไปเราจะเพิ่ม 2 เราเพิ่ม 2 พอไหมคะ
ไม่พอ
แล้วเพื่อนของ 2 เอ้ย หุ้นส่วนของ 2 คืออะไรนะ คู่ของ
3
2 คือ 3 ข้างบน 1 เม็ด ข้างล่าง 3 เม็ด ปัดลงพร้อมกัน เซตศูนย์ได้
5
ถูกต้อง 5 ต่อไปเพิ่ม 2 เพิ่มอีก 2 เพิ่มอีก 1
4
ใช่ ปัดลงเลย ตอบเลย
5
ใช่ค่ะ ต่อไปเพิ่ม 4 เพิ่ม 1
4
ใช่ ปัดลงลด 5 ตอบเท่าไหร่ ถูกต้อง ต่อไปเพิ่ม 1 เพิ่ม 3 เพิ่ม 1
4
ใช่ค่ะ ปัดเลย ตอบเท่าไหร่
5
ถูกต้อง เก่งมากค่ะ